สวัสดีครับทุกคนนะครับก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่านะครับและเกมนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการหาเพชรละกันนะครับหายังไงให้ได้เร็วๆแล้วก็วิธีการฟาร์มเพชรแบบมือโปรท่านผู้ชมนะครับมาอันดับแรกเลยนะครับนี่วิธีการหาเพชรนะครับอีก2วันเซิร์ฟเวอร์อัปเดตถูกต้องไหม เมื่อเซิร์ฟเวอร์ทำการอัปเดตนะครับแน่นอนเขามีการแจกเพชรแน่นอนนะครับอย่าลืมเข้ามาเล่นในช่วงที่เซิร์ฟเวอร์อัปเดตด้วยนะเขาแจกประมาณ 30-50 เพชรกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็มาที่ร้านค้าตรงนี้ได้เลยท่านผู้ชมนะครับ ก็นี่เลยนะครับวิธีที่2ก็คือการใช้ Robux ซื้อนะครับซื้อจากตามร้านนั่นแหละทุกคนแล้วก็มีการ gift ด้วยนะครับและวิธีที่3ครับก็คือการเติมโค้ดนั่นเองนะฮะโค้ดล่าสุดรู้สึกว่าเขาจะแจกเพชรให้ถึง15เพชรเลยนะมีใครยังไม่รู้บ้างว่าโค้ดอะไรนะครับถ้ายังไม่รู้ก็รับชมคลิปแล้วกันเดี๋ยวพาไปเติมโค้ดด้วยแล้วกันนะครับในคลิปนะฮะต่อมานะครับวิธีที่4ก็คือการฟาร์ม dungeon นั่นเองทุกคนและนี่จะเป็นการฟาร์ม dungeon แบบมือโปรเว้ยทุกคนฟาร์มให้เร็วฟาร์มให้ไวนะครับเพื่อที่จะออกเข้าเกมแล้วก็เข้าไปฟาร์มใหม่นั่นเองนะฮะอาชีพที่เลือกเล่นก็ไม่มีแล้วกันนะครับเพราะว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยก็ไม่น่าจะมีคลาสอาชีพใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเก็บเพชรฟาร์มเพชรตัดต่อคลิปให้น้อยที่สุดนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วใช่ไหมแน่นอนอยู่แล้วครับให้เราวิ่งหาต้นไม้เลยท่านผู้ชม วิ่งหาต้นไม้ที่เราจะตัดนะครับก็ ตัดไปเลยนะครับ5ต้นตึงๆเดี๋ยวเปิดเสียงเกมก่อน <laughs> ไม่มีเสียงเกมได้ไงวะ ตัดไป เอ้ยทำไมไม่โดนนะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังตัดโดนอยู่เลย โดน2ต้นเอ้ย ตัดไปครับ5ต้นนะฮะเราต้องการต้นไม้5ต้น โอเคครับและนี่คือต้นไม้ทั้ง5ต้นที่เราตัดมานะครับมันก็จะได้ไม้ทั้งหมด15ท่อนนะฮะแล้วก็มันจะมีถ่านด้วย1ก้อนในแมปทุกคนก็เก็บมานะครับแล้วก็ เอาไม้เนี่ยใส่เครื่องบดไป3ชิ้น เพื่อที่จะสร้างแผนที่ขึ้นมา1อันนั่นเองนะฮะแล้วก็วางตื้มลงไปนะครับเสร็จแล้วก็ หยิบท่อนไม้พวกนี้ใส่กองไฟไปเลยท่านผู้ชม นี่ครับใส่กองไฟเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับกองไฟของเราก็จะเลเวล3นะทุกคนเห็นไหมเลเวล3เป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากนั้นนะครับออกฟาร์มเลยทุกคน ก็เดี๋ยวพี่จะเลือกฟาร์มนี่ครับตามขอบนี้แล้วกันวิ่งชนขอบไปเลยนะครับเพื่อที่จะหา dungeon นั่นเองเนาะ dungeon เนี่ยมันจะ หาได้นะครับถ้าเราทำกองไฟเลเวล3มันจะเจอ dungeon ไม่เต็มตัวหรอกไม่เต็มหรอกนะฮะแต่ว่า มันจะเห็นแค่แบบเหลือบๆไง เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะวิ่งไป ก็เจออะไรเก็บก็เก็บนะฮะ แต่ว่าจะเน้นไปที่เชื้อเพลิงนะฮะจังหวะนี้ลูกกระสุนก็เก็บมาท่านผู้ชม คืนแรกเนี่ยออกฟาร์มไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนกวางหรือว่า โดนแพะไล่ตบนะท่านผู้ชม ออกฟาร์มได้แบบสบายใจนะฮะ เจอบ้านเข้าบ้าน โอเค ดูดิมีอะไรในกล่องไม้ โอ้เป็นหอกนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องการทุกคน โอเค ถือว่าสวย ออกฟาร์มต่อ ในบ่อน้ำมีเหล็กเราไม่เอานะครับ เพราะว่าเราจะทำการฟาร์มดัน1ครั้งแล้วเราก็ออกนั่นเองอ่ะ เจอองุ่นก็อย่าลืมกินด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหิวตุยนะฮะ โอ้กระสุนสวยอุ้ยกระสุน สวยเลยพี่ชาย เจอกระสุนก็เก็บมาท่านผู้ชม มันเป็นสิ่งที่เราต้องใช้นะฮะ อ่าฮะ นี่ไงทุกคนนี่ครับ เจอแล้วเห็นไหมไวมาก เนี่ยครับเปิดแผนที่ดูก็จะเจอรูปเพชรเห็นปะก็คือ stronghold นั่นเองนะฮะหรือว่า dungeon นะฮะ อ่ะประมาณนี้ ที่เหลือก็เดี๋ยวเรา ออกฟาร์มไอ้นี่เลยนะครับ เชื้อเพลิงเพื่อที่จะเอาไปใส่กองไฟให้เลเวล4นั่นเองท่านผู้ชม โอ้ยกวางมาทำไรอ่ะพี่ชาย เห็นปะมันไม่ตบเราฮะจังหวะนี้ โอเคมีอะไรปะ โอ้มีแต่เหล็กนะครับเราไม่ต้องการเหล็กไงประเด็น สิ่งที่เราอยากได้นะครับตอนนี้คือปืนนะครับปืนกับเชื้อเพลิง ปั๊บ โอ้ seed box box seed โอ้ไอโบ โอ้น้ำมัน อ่ะเก็บน้ำมันไปนะครับ โอ้มีกล่องอยู่ทางนู้นไปเปิดกล่องหน่อยเผื่อเจอปืนชม เปิดเป็น ถุงนะครับ กระสุนไอ้นี้เราต้องใช้แล้วก็มีอะไรไหม ครับ อ่าฮะเชื้อเพลิงเก็บมา กระสุนเก็บมานะครับแล้วก็ ไอ้พวกนี้ปล่อยผ่านไปแล้วกันเราไม่อยากวุ่นวายกับมันนะครับเราต้องฟาร์มหาปืน ไปวิ่งแบบ ไม่สนโลก เราต้องออกฟาร์มนี่ไงท่านผู้ชมเชื้อเพลิง สงสัยเราต้องออกฟาร์มในโซนเลเวล4นะฮะเราถึงจะเจอพวกปืนไรเฟิลนะ มีโอกาสเจอปืนไรเฟิลมากกว่า อ่ะ มาเข้ามาในบ้านเก็บเก้าอี้ไป กระสุนอีกแล้วนะครับ โอ้ยโบ เฮ้ยเรามีหอกนี่หว่าลืมไป โอเคได้เนื้อสวรรค์ไปกินแล้วจังหวะนี้ เปิดกล่องดูซิ โอ้ขวานท่านผู้ชมแต่เราไม่ได้ใช้นะฮะไปกลับฐานดีกว่า เฮ้ยข้างบน มีกล่องนะครับไปเปิดกล่องก่อนเผื่อเจอปืน ปุ๊บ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  เจอลูกปืนละ เก็บมาครับ โอ้หอกอีกแล้วอ่ะไม่เอานะครับไปะ เรากลับฐานกันท่านผู้ชม เราก็กลับมาถึงฐานแล้วครับอะไรที่เราฟาร์มมาได้เนี่ยเราก็ยัดใส่กองไฟให้หมดเลยนะจังหวะนี้อ่ะ มีถังน้ำมันแกลลอนอยู่ท่านผู้ชม4ถังก็ซึมซึมซึมเข้าไปเลยฮะตอนนี้กองไฟเราเลเวล4แล้วท่านผู้ชม อ่ะก็ประมาณนี้เลเวล4ก็น่าจะพอนะครับเหลือๆโอเคเดี๋ยวเราออกฟาร์มในเขตโซนเลเวล4นะครับเพื่อที่จะหาปืนตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาได้แล้ว8นาทีเกือบ9นาทีนะครับ ยังไม่เจอปืนเลยวะ <laughs> bandage ก็ยังไม่เจอนะฮะเอายังไงวะเนี่ยเกมนี้ จะจบได้ภายในเวลาที่กำหนดหรือเปล่านะครับ เฮ้ยเสื้อเราเจอเสื้อแล้วเจอเสื้อแล้วเปิดกล่องหน่อยดิโอ้กลางคืนด้วย โอ้โหไฟฉายว่ะก็ยังดีนะครับ เฮ้ยถังขยะมีอะไรไหมมีปืนปะโอ้ เศษเหล็กนะฮะ ไปออกฟาร์มในเขตโซนเลเวล4ท่านผู้ชมนะครับหากล่อง มีแต่เศษเหล็กว่ะ แล้วก็มืดจนได้ท่านผู้ชม เรามีไฟฉายอยู่กลัวอะไรล่ะพี่ชาย เปิดกล่องดิ อ๋อไอโบ เก็บมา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  อย่าเจอกวางอย่าเจอแพะดีที่สุด โอ้โหถังน้ำมัน โอ้เศษเหล็ก อุ๊ยเค้ก เฮ้ยลูกกระสุนอยู่ทางนู้นครับแต่เราไม่เจอตัวปืนเลยดิ โอ้โหขอปืนหน่อยพี่ลูกพี่ปืนไม่มีเลยลูกพี่ต้องใส่ถ่านนะเก็บถ่านนะครับ เก็บถ่านไปใส่กองไฟให้เลเวล5ไปเนี่ยเราไปเจอปืนเลยเขตนี้เลยว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอโบ เนี่ยเจอแต่ลูกปืนน้ำชม ยังไงวะเนี่ยเกมนี้อ่ะเปิดกล่องดิเผื่อเจอไรเฟิลในกล่องนี้นะฮะ10 นาทีผ่านไปแล้วโอ้โหเสื้อเกาะ ไอโบไอโบไอโบใจเป็นใจเย็นโบ เก็บไปอาหารของเรา เก็บไปครับ ไม่มีของที่เราต้องการว่ะทุกคน สงสัยต้องทำกองไฟเลเวล5จริงๆนะฮะ โอเคเช้าแล้วปลอดภัยสบายบุ๋อ ออกฟ้านั่นไงโรงพยาบาลนะครับ เราอาจจะเจอ ของดีๆในนี้นะครับอย่างเช่น med kit นะครับยังไงก็เจอแน่นอนอยู่แล้ว 100% โอ้โหแล้วมึงเกือบเข้าไม่ได้ <laughs> เกือบเข้าไม่ได้โอ้โหไอโบ ไอโบไอโบไอโบดักอยู่ข้างหน้าดูดิโอ้โหตีเลยตีฟรีดิมึง ตีฟรีไปดิหัวติดหัวติด ไป ฐานนี่หว่าคุณผู้ชมกระเป๋าเราเต็มแล้วนะครับ คือตอนนี้นะครับเราทำกองไฟเลเวล4เราไม่เจอปืนเลยเว้ยทุกคน เราก็เลยต้องทำกองไฟให้มันได้เลเวล5นะครับเพื่อที่จะออกฟาร์มหาปืนในโซนเลเวล5นั่นเอง อ่ะก็ ต้องตัดไม้แต่ขอตัดไม้ก่อนนะทุกคน <laughs> เพราะว่าไฟเรามันขาดนิดเดียวเองอ่ะ ได้แล้วฮะ เหลือเวลาอีก7นาทีจะทันไหมเนี่ยอ่ะกองไฟเลเวล5แล้วท่านผู้ชม หวังว่าเราจะเจอปืนนะฮะรอบนี้ ไปออกฟาร์มต่อนะครับหาปืนแบบยาวๆน่าจะมีโอกาสเจอปืนขึ้นเยอะนะเพราะว่ากองไฟเราเลเวล5แล้วใช่ไหม โซนนี้เริ่มอันตรายนะครับเริ่มอันตรายมันต้องเจอแหละจังหวะเนี้ย ในถังขยะก็ไม่มีเลยปืนนะท่านผู้ชม นี่ครับ พื้นสีหญ้าเริ่มเปลี่ยนแล้วท่านผู้ชม โอ้โหไอโบตาแดง แล้วมืดแล้วด้วยดิ ข้างหน้าเป็นหมีแล้วเราจะเจอปืนไหมเนี่ย มีปะ ไม่มีเลยเหรอในบ่อน้ำก็ไม่มีนะครับเจอเห็นแต่น้ำมันอุ้ยทางนู้นมีบ้าน เดี๋ยวลองเข้าบ้านดูดิ บ้านน่าจะมีอะไรดีๆนะครับเห็นแต่น้ำมันดูดิโอ้โห สิ่งที่เราต้องการนะครับไม่ได้เฮ้ยมืด เดี๋ยวนะ ไม่มีโอ้เหล็ก เดี๋ยวต้องเปิดกล่องดูนะครับในกล่องมีอะไร คืนนี้ก็เป็นคืนที่3เนาะ อีก6นาทีดันเจียนเปิดโอ้โหขวานกูอยากได้มากมั้งพี่ชาย ทำ speedrun อยู่พี่ชายขอปืนหน่อยเร็วฮัลโหลเฮ้ยทางนู้นมันมีไอ้นี่อยู่เว้ยทุกคนอะไรนะ ตึกมีตึกอยู่เดี๋ยวเข้าตึกดีกว่าแล้วแม่งมืดไงประเด็น นี่ทางนี้มีตึกมีกล่องเยอะด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดกล่องในนี้ก่อนดีกว่านะครับ วิ่งดุ่มๆเข้าไปเลยนะฮะเฮ้ยนี่กล่องเปิดฟรี ไอโบอย่ามากูว่าแล้วไอโบ เนี่ย จะตายเพราะไอโบเนี่ยแหละทุกคนโอ้โหเอาอีกแล้วเหรอพี่ชาย โอ้ ไม่ค่อยอยากจะเจอเท่าไหร่ไอ้พวกนี้นะฮะ มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะ เปิดกล่องครับ อุกกาบาตก็มาว่ะท่านผู้ชมโอ้โหกับดัก ไม่ได้อยากได้เลย เก็บอาหารไปกินก่อน อ่ะเหลืออีก5 นาทีทุกคนเราจะเจอปืนไหม วิ่งบุกเข้ามาในนี้เลยฮะอึ๊บขึ้นมา เฮ้ยไอเชี่ยตก โอเคเปิดกล่องขอปืน1กระบอก ไรเฟิล1กระบอก จัดมาพี่ชายโอ้โหไฟฉาย ในนี้มีอะไรโอ้ลูกกระสุน กูเค้ก ขอปืนหน่อยขอปืนปืน ปืน ปืนเพื่อนปืน โอ้โหไฟฉายเหมือนมึงแกล้งกูอะฮัลโหล โอ้โหลูกกระสุน ไม่มีปืนเลยท่านผู้ชม ใช่วะ ดูดิมีอะไร หาดู เปิดกล่องเปิดกล่อง โอ้โหเสื้อเหล็กกูจะรู้อ่ะ ไม่มีปืน <laughs> แล้วทำไมปืนมันหายากจังวะเกมนี้ <laughs> ตอนนี้เกมเราเล่นมาได้16 นาทีแล้วทุกคน16 นาทีนะครับ16 นาทีแล้วยังหาปืนไม่ได้สักกระบอกเลย เดี๋ยวกูถามจริงเพื่อน เดี๋ยวนะ วิ่งหาก่อนเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่อง โอ้โห โบ มึงนี่ทุกงานเลยนะโบโอ้โห จะเปิดกล่องแบบสนุกสนุกเปิดกล่องแบบสบายใจไม่ได้เลยอะ นี่ไงได้มาแล้วทุกคนโอ้โหปืนของเรา อ่ะเหลืออีก3 นาทีสบายใจแล้วทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้มีไรเฟิล1กระบอกนะครับนี่มีลูกกระสุนอีก54 นัดแล้วก็ สิ่งที่เราอยากได้อีก1กระบอกก็คือตัวนี้เว้ยท่านผู้ชม ลูกโม่ลูกโม่ ลูกโม่เราอยากได้ลูกโม่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม เราไม่เจอไอ้นี่เลยเว้ยนั่นไงพูดถึงก็เจอเลยนี่สิ่งที่เราต้องการนะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ มันจะมีอาวุธปืนอยู่ในนี้นะทุกคน สวยนะครับ เราได้แล้วนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะผู้ชมนี่ เราต้องหานี่ครับไรเฟิล1กระบอกนะครับแล้วก็ลูกโม่อีก1กระบอกฮู้ฮู้ได้แล้วทุกคน เรารอดแล้วเกมนี้นะครับเหลืออีก2 นาทีนะครับ dungeon จะเปิดท่านผู้ชมโอเค เนี่ยครับทุกคน เห็นไหมเหลืออีก2 นาทีเห็นปะ ตอนนี้ของเราพร้อมที่จะฟาร์มแล้วเดี๋ยวเราปีนต้นไม้รอแล้วกัน นะครับอ่ะ รออยู่บนต้นไม้อาหารเราก็มีนะครับมีเนื้ออยู่อีก4ชิ้นเราได้เก็บมาแล้วนี่เห็นปะเนี่ยฮะเราได้เก็บมาแล้วเนื้อ4ชิ้นนะฮะเดี๋ยวรอบนต้นไม้นะครับรอเช้าระหว่างนี้ก็ ปะเดี๋ยวพาไปเติมโค้ดนะครับ เดี๋ยวเราจะจับเวลาด้วยแล้วกันทุกคนนะครับ ดูดีว่าเราจะใช้เวลาไปกี่นาทีในการเคลียร์ดันนะครับ โอเคปะอ่ะ เปิดแล้วทุกคน แล้วก็ถีบประตูเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปจับเวลา โอเค speedrun เลยนะผู้ชม มาไม่ได้ยากเลยฮะ เห็นปะ เอาแบบมือโปรเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ แล้วก็วิ่งหนีมาทางนี้นะครับ แล้วก็นี่เลย นี่ฮะ โป้งโป้ง เห็นปะ โป้งโป้ง โอเค เสร็จแล้ว ไปชั้น2คุณผู้ชม เฮ้ย ทำดีๆ โป้งโป้ง โป้งโป้ง มา แบบ speedrun ได้ไง easy bro พี่ชาย เรียบร้อยครับ มา คือแบบตั้งใจแบบสุดๆ นี่ฮะ แบบนี้เลย โคตรตึงเลยพี่ชายเอ้ย มา เกิดมาเร็วๆหน่อยพวกเองอะ มา โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผ่านไป54วิแล้วทุกผู้ชม โอเค หยิบผิด หยิบผิด หยิบถูก มา มีอีกไหมมีอีกอยู่แล้วนะฮะ นี่ไง มาดิ ไม่ได้กลัวอยู่แล้วฮะ นี่ไง นี่ไง หมดยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังไม่หมดก็โดนเด รีบสุดๆ โอเค ใช้เวลาไป1นาที ทุกคนกับอีก30วินะครับ ก็เปิดกล่องเพชรเลย ส่วนกล่องแดงเราไม่เปิดนะครับ เพราะว่าเราจะใช้วิธีการเข้าและออกใหม่ เพราะว่ามันต้องใช้20นาทีอยู่แล้วนะครับ ในการรีดันนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ <laughs> นี่เป็นไง เสร็จแล้วเป็นไงทุกคน นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือใช้เวลาไปประมาณ23นาทีนะครับ เคลียร์ดันเลเวล1แบบ มือโปรนะครับ easy easy เลยนะครับ ใช้เวลา1นาที30วิแค่นั้นเองนะผู้ชมนะฮะ นอกนั้นก็ออกนะครับ นี่คือการวนลูป เป็นไงบ้างทุกคนนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับวิธีการฟาร์ม dungeon หาเพชรแบบมือโปรนะครับ นี่คือการวน loop หาเพชรนั่นเองเนาะก็คือสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่ไม่มีคลาสอาชีพนะฮะกำลัง เล่นเกมนี้แล้วก็หาเพชรในการซื้ออาชีพนั่นเองครับ เมื่อเราสะสมเพชรได้100เพชรแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปซื้อคลาสเอเลี่ยนได้นะครับ นี่เอเลี่ยนตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการต่อยอดในการฟาร์มรอบต่อๆไปนั่นเองทุกคนนะครับ ก็เราจะไม่ต้องแบบไปวิ่งไงไปวิ่งหาปืนแล้วใช่ไหม ก็คือเปิดกองไฟให้ได้เลเวล3เลเวล4ใช่ไหมแล้วก็ออกฟาร์มไปเรื่อยๆรอ20นาทีพอครบ20นาทีดันเปิดแล้วก็สามารถเข้าดันไปได้เลยก็คือไม่ต้องไปพะว้าพะวงกับการหาปืนและจังหวะนี้นะครับแต่ถ้าใครแบบว่าเอ้ยไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเอเลี่ยนสะสมไปเรื่อยๆให้ได้600เพชรเนี่ยก็เล่นแบบ no card ไปโดยใช้เทคนิคนี้นะครับมันก็จะออกแบบตึงๆนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้ละกันท่านผู้ชมนะครับสำหรับวิธีการหาเพชรแบบมือโปรนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กด sub หน่อยละกันไว้เจอกันครับสวัสดีครับ